เพิ่งมาสดๆร้อนๆเลยวางอยู่ข้างๆผมนี่นะครับ เนี่ยวางอยู่ข้างๆผมเนี่ยนะ เป็นลำโพง บลูทูธ MusicCitySeries นะครับ รุ่นล่าสุดตัวนี้เป็นตัวใหญ่สุดเลยนะครับ ชื่อ Klipsch Detroit นะครับ Detroit เนี่ยเป็นพี่ใหญ่สุดใน MusicCitySeries นะครับ ราคา หมื่นสองพัน นิดๆ เป็นลำโพงบลูทูธที่แบบว่าไม่มี Input อื่นเลย เน้นบลูทูธเป็นหลักนะครับ เน้นบลูทูธเป็นหลัก แล้วก็มี Broadcast Mode ก็คือสามารถ จอยเป็น Party Mode กับลำโพงในซีรีส์เดียวกัน หรือลำโพงที่รับรองรับ Broadcast Mode ได้ด้วยกันก็หมายถึงว่ามันสามารถลิงก์เสียงถึงกันโดยไม่ต้องเสียบสาย คือคือเป็น Wireless หาลำโพงบลูทูธตัวอื่นของ Klipsch ได้โดยที่ไม่ต้องเสียบสาย เปิดทีเดียวเปิดทีเดียวเสียงออกพร้อมกันนะครับ ตัวนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันใหญ่มากนะครับ ใหญ่ประมาณข้อศอกนะ เดี๋ยวผมให้ดูตัวจริงไหม เดี๋ยวผมให้ดูตัวจริง เนี่ยอยู่เนี่ย มีสายหิ้วเรียบร้อยผมตัวนี้ก็รอนิดหนึ่งอ่ะกำลังรีวิวอยู่พอดีเหมือนมามาพักหนึ่งละมาเมื่อปลายปลายอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยตัวแค่นี้ จะว่าใหญ่ก็ไม่ใหญ่ จะว่าเล็กก็ไม่เล็ก เรียกเล็กไม่ได้หรอกหนักสองกิโลกว่านะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะมาคุยกันสั้นๆนะครับว่าอันนี้เป็น preview สั้นๆจริงๆนะว่า ทำไมมันถึงต้องขายราคา หมื่นสองพัน มีเสียงให้ฟังด้วยนะครับมีเสียงให้ฟังด้วย เดี๋ยวขออนุญาตเก็บเข้าที่ก่อน ตัวตัวนี้ไม่มี input อะไรเลยนะ ชาร์จไฟผ่าน ยู เอส บี ซี แล้วก็เป็นบลูทูธรับบลูทูธอย่างเดียวนะครับ รับบลูทูธอย่างเดียว อ่า เดี๋ยวกลับไปนู่นก่อน ก็พอดีเนี่ย พอดีมีน้องคนหนึ่งนะ มีมีน้องคนหนึ่งเขาทักเข้ามาว่า พี่ครับตัวเนี้ยราคา หมื่นสองพันเก้าร้อย เลยนะ สเปคบอกมาแค่ สามสิบ วัตต์เองอะ่ะ มันแพงอะไรพี่ นะ ราคา หมื่นสองพันเก้าร้อย อ่ะ ผมว่านะ มันมีลำโพงราคาเนี้ย มันมีวัตต์โหบางตัวไป แปดสิบ วัตต์ไปร้อยวัตต์เลยนะ ผมก็เออ นั่นน่ะสิ แล้วฝ่าย marketing ของ Klipsch เนี่ย ก่อนที่เขาจะปล่อยสินค้าตัวนี้ออกมาเนี่ย เขาไม่ได้นึกถึงเรื่องนี้เหรอ เขาไม่ได้ไปดูคู่แข่งในตลาดหรือว่าคู่แข่งในตลาดเนี่ย เขา แปดสิบ วัตต์นะ เขาร้อยวัตต์นะ อ่า ผมก็เออ เป็นคำถามที่น่าสนใจ ผมก็เลยใช้เวลานะครับ โดยที่ไม่ต้องหานานหรอกหาใน Google นี่แหละนะครับ ไปศึกษามาว่าเออ ไอ้ Klipsch Detroit เนี่ย ที่ราคา หมื่นสองพันเก้าร้อย เนี่ย หมื่นสามพัน นั่นแหละ ทอน ทอน ทอนร้อยเดียวอะนะครับ สามสิบ วัตต์เองอะทำไมบอกมา บอกมาแค่ สามสิบ วัตต์เองอะขี้เหนียวอะไรหรือเปล่า ก็เลยไปเจอ ไปเทียบ ผมก็เลยไปเทียบนะครับ ไปเทียบลำโพงที่อยู่ในตลาดด้วยกัน เอาไม่ต้องดูใครไกล ดูของ Klipsch เองนี่แหละนะครับ Klipsch รุ่น Groove เอ็กซ์ แอล นะครับ Klipsch Klipsch Groove เอ็กซ์ แอล หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ขออนุญาตใช้เวลานิดนึงนะครับ วันนี้เราจะอยู่กันยาวๆเลย Klipsch รุ่น Groove เอ็กซ์ แอล หน้าตาเป็นยังไง Klipsch Groove เอ็กซ์ แอล ท่านผู้ชมเห็นราคาแล้วนะ อยู่ที่ประมาณ ห้าพัน นะครับ หน้าตาแบบนี้นะครับ Groove เอ็กซ์ แอล มาพร้อมตัวเนี้ยมาพร้อมกำลังขับนะครับ สี่สิบ วัตต์ เออ เยอะกว่า Detroit เว้ย Detroit บอกมา สามสิบ เองนะครับ แต่ Detroit เนี่ย รุ่น Detroit เมื่อกี้ มันบอกมาที่ สามสิบ วัตต์ อาร์ เอ็ม เอส นะ Root Mean Square อาร์ เอ็ม เอส ภาษาคนเล่นเครื่องเสียงเรียกว่าวัตต์เต็มนะวัตต์เต็ม แต่ Groove เอ็กซ์ แอล ในภาพเนี่ย มันบอกมาที่ สี่สิบ วัตต์ แต่เป็น Peak Power คือเป็นกำลังขับชั่วขณะนะครับไม่ได้บอกว่า อาร์ เอ็ม เอส เท่าไหร่ ตอบสนองความถี่ หกสิบห้า เฮิรตซ์ถึง ยี่สิบสี่ เค ท่านผู้ชมจำตอนจำตัวเลขนี้ไว้นะ หกสิบห้า เฮิรตซ์ถึง ยี่สิบสี่ เค ใช้ Driver Full Range สอง ตัว สองจุดห้า นิ้ว สอง ตัว Bass Radiator สาม นิ้ว สอง ตัว กันน้ำระดับ ไอ พี เอ็กซ์ โฟร์ ถ้า ไอ พี เอ็กซ์ โฟร์ X เนี่ยแปลว่าไม่กันฝุ่นนะครับ เป็นลำโพง outdoor ที่ไม่กันฝุ่น เพราะฉะนั้นต้องระวังนิดนึง กันละอองน้ำได้นิดหน่อย บลูทูธเนี่ย เท่าที่ผมหาเจอแวบๆ เหมือนจะเป็น Bluetooth ห้าจุดศูนย์ ประมาณนี้นะครับ แบตเตอรี่ สิบ สิบหก ชั่วโมงครึ่งนะครับ ราคาประมาณ ห้าพัน บาท ในขณะที่ Detroit ของเรา Detroit ของเราบอกสเปคมากำลังขับรวม Detroit ที่ราคาแพงกว่ามันอีกเท่าตัวนะ แพงกว่า Groove เอ็กซ์ แอล เนี่ยกำลังขับรวมที่ สามสิบ วัตต์ อาร์ เอ็ม เอส นะ ช่วงตอบสนองความถี่เมื่อกี้เท่าไหร่ครับ หกสิบห้าถึงยี่สิบสี่ เค ตัวนี้ตัว Detroit เนี่ย ห้าสิบห้า ก็คือลงได้ต่ำกว่า ลงได้ลึกกว่า ถึง ยี่สิบ เค แหลมอาจจะไปได้ไม่เท่า แต่ว่าก็ไปได้ถึง ยี่สิบ เค สำหรับนะ ใช้ Driver Full Range สาม นิ้ว เมื่อกี้ Driver ไอตัว Groove เอ็กซ์ แอล ในภาพเนี่ย Driver Full Range สองจุดห้า นิ้ว ตัว Detroit ใช้ Driver Full Range สาม นิ้วนะครับ แล้วก็ Tweeter อย่างละ สอง ตัว เมื่อกี้ Full Range แค่ สอง ตัวนะ ไม่ไม่ได้แยก Tweeter นะครับ ตัว Detroit เนี่ยใช้ Driver Full Range สาม ตัว บวก Tweeter หนึ่ง นิ้วเอ่อใช้ Driver Full Range สาม นิ้ว กับ Tweeter หนึ่ง นิ้ว อย่างละ สอง ตัว คือแยกซ้ายขวา พร้อม Bass Radiator สาม นิ้วอีก สี่ ตัว ด้วยใช้งานติดตั้งเป็นระบบ Force Cancelling คือไม่สั่น ทำให้ตู้ไม่สั่นนะครับ เมื่อกี้ใช้ Bass Radiator ไอตัวตัว Groove เอ็กซ์ แอล ในในภาพนี้ครับ ใช้ Bass Radiator สาม นิ้ว สอง ตัว แต่ Detroit ใช้ Bass Radiator สาม นิ้ว สี่ ตัว ตัวเมื่อกี้กันน้ำ ไอ พี เอ็กซ์ โฟร์ ไม่กันฝุ่นใช่ไหมครับไอตัวเนี้ยตัว Groove เอ็กซ์ แอล เนี่ยนะครับ ตัว Groove เอ็กซ์ แอล เนี่ย ไอ พี เอ็กซ์ โฟร์ ไม่กันฝุ่นกันน้ำกันละอองน้ำอย่างเดียว แต่ Detroit กันน้ำและฝุ่นในระดับ ไอ พี หกสิบเจ็ด ไอ พี หกสิบเจ็ด ตัวเลขหกเนี่ยคือกันฝุ่นนะครับ กันฝุ่นละอองได้ระดับหนึ่งเลย พวกฝุ่นทรายอะไรเงี้ยนะครับ และกันน้ำได้ถึง ไอ พี หกสิบเจ็ด ก็คือสามารถจุ่มน้ำ ได้ หนึ่ง เมตร ไม่เกิน สามสิบ นาที คงไม่มีใครทำงั้นหรอก แต่หมายว่าเป็นเป็นคุณสมบัติในการกันน้ำของเขานะครับ แล้วจาก Bluetooth ห้าจุดศูนย์ ในตัวนี้นะครับ ในตัวกลุ่ม เอ็กซ์ แอล ตัว Detroit เนี่ยเป็น Bluetooth ห้าจุดสาม แล้วนะครับ แบตเตอรี่ตัวกลุ่ม เอ็กซ์ แอล สิบหกจุดห้า ชั่วโมง Detroit ยี่สิบ ชั่วโมงบวก ราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย ผมก็เลยเข้าไปตอบน้องท่านนี้นะครับว่าโอเคมันมัน มันกำลังขับมันไม่เน้นว่าจะต้องเยอะกว่า แต่มันไปได้คุณสมบัติอื่นๆนะครับลำโพงแต่ละตัวเนี่ยนะครับเนี่ยอันนี้ของ Klipsch เองนะยังไม่ต้องเทียบกับใครนะ มันก็มีจุดเด่นจุดด้อย มันเป็นเน้นตรงนั้นเน้นตรงนี้แตกต่างกัน ถ้าเกิดเราไปดูนะ สมมุติเราอยากได้โอ้เมื่อกี้กลุ่ม เอ็กซ์ แอล เนี่ยมันอาจจะแบบว่า มันอาจจะราคาต่างกันเกินไปนะ เราไปดูกลุ่ม เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล ไหมครับกลุ่ม X กลุ่ม X กลุ่ม เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล เนี่ยนะครับ ใหญ่ขึ้นกว่ากลุ่ม เอ็กซ์ แอล ราคาประมาณ หมื่นสามพัน กว่า สูสีกับ Detroit ละ ตัวนี้เน้นใหญ่ ไอ้ตัวนี้ได้ใหญ่ ตัวนี้เนี่ยตามสเปคมี หนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์ Peak Power เลย โอ้โหกำลังขับเนี่ยไปไกลเลยนะครับ แล้วก็ช่วงตอบสนองความถี่เนี่ย สี่สิบห้า เฮิร์ตซ์ลงเบสได้ลึกกว่าตัว Klipsch Detroit อีกนะครับ แล้วก็ไปถึง ยี่สิบสี่ เค เหมือนกัน ใช้ Driver Full Range สอง นิ้ว สอง ตัว แล้วก็ Woofer ห้า ห้าจุดสองห้า นิ้ว หนึ่ง ตัวนะครับ ไม่ได้แจ้ง ไอ พี rating ผมหาข้อมูล ไอ พี rating ไม่เจอนะครับ แบตเตอรี่ใช้ได้ ยี่สิบสอง ชั่วโมง ก็คือพูดง่ายว่าเปิดได้ดังกว่า แบตเตอรี่นานกว่านิดนึง Bluetooth เป็น ห้าจุดศูนย์ อ่า Bluetooth ไม่ใช่เวอร์ชัน ห้าจุดสาม นะครับ แล้วก็ ไอ พี rating ผมเดาว่าน่าจะพอๆกลุ่ม เอ็กซ์ แอล ก็คือกันแต่น้ำกันละอองน้ำไม่กันฝุ่นนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ถ้าถามว่าถ้างบเท่าๆกันไม่ซื้อ Detroit ได้ไหม ก็มาซื้อตัวนี้กลุ่ม เอ็กซ์ แอล สมมุตินะ สมมุติคุณชอบลำโพง Klipsch มาก ก็ เนี่ยคุณได้ดังนะครับ แต่ว่าใช้ Driver Full Range นะ ไม่มีแยก Tweeter อ่าเพราะฉะนั้น โดยโดยโดยพื้นฐานถ้าเราใช้ common sense นะครับ การที่รุ่น Detroit มันแยก Tweeter เนี่ย แสดงว่าเขาต้องการอะไรนะครับ แล้วก็ไม่เน้นกำลังขับนะ เอาแค่ สามสิบ วัตต์พอ แต่ขายราคาเนี่ยเท่าๆกับตัวกลุ่ม เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล เลยนะครับ แล้วก็ไปเน้นพวก ไอ พี rating ก็คือว่าตัวมันเนี่ยกันน้ำกันฝุ่นได้พวกง่ายสะเทินน้ำสะเทินบกมากกว่านั่นแหละนะ ราคาก็หมื่นต้นๆสูสีกับตัวกลุ่ม เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล ที่เป็นยี่ห้อเดียวกันนะครับ ก็ ผมก็สรุปตรงนี้ว่า คือลำโพงแต่ละรุ่นนะครับ คนออกแบบก็คงจะมองว่าเขาจะเน้นอะไรนะอย่างตัวเนี้ยกลุ่ม เอ็กซ์ แอล หนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์ Peak Power เนี่ยเน้นเอาดังอะนะ แต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้ต้องการความดังล่ะ แต่คุณต้องการว่าเฮ้ยเนี่ยช่วงนี้มันหน้าฝนใช่ไหม บางทีไปวางหรืออะไรเงี้ย อาจจะเก็บไม่ทัน เก็บฝนอ่าหลบฝนไม่ทัน ตัว ไอ พี หกสิบเจ็ด เนี่ยถ้าเทียบกับ ไอ พี เอ็กซ์ สี่ เนี่ย ไอ พี หกสิบเจ็ด เนี่ยกันน้ำได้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 มั่นใจกว่าแน่นอนนะครับแล้วก็บางทีเผื่อ เอาไปลุยนะครับหล่นลงดินอะไรเงี้ย ไอตัว ไอ พี เอ็กซ์ สี่ ไม่กันไม่กันฝุ่นนะดินเดินอะไรเข้าไปได้นะ ไอตัว Detroit เนี่ยเลอะดินเลอะอะไรสมมติคุณไปลุยโคลนนะไปไปบุกป่าอะไรเงี้ยไปไปไป trekking นะครับ คุณสามารถล้างน้ำเปล่าได้เลยอะเลอะดินเลอะอะไรถ้าเป็น Detroit ไอ พี หกสิบเจ็ด เนี่ยคุณสามารถเปิดน้ำก๊อกเอาสายยางฉีดล้างได้เลยนะ <laughs> ตาม ไอ พี หกสิบเจ็ด นะ นะครับคราวนี้ เอ่อถ้าผมพูดอย่างนี้เนี่ยมันก็จะพูดแต่เรื่องคุณสมบัติถูกไหม ผม เลยเมื่อกี้ทำก่อนไลฟ์นิดเดียวนะครับผมไปลอง เออลองดูซิว่าเสียงมันเป็นยังไงเพราะมันมีท่านผู้ชมบอกว่าอยากจะให้อัดคลิปเสียงมันมาให้ให้ฟังหน่อยเมื่อกี้ผมก็ลองเออมันเป็นบลูทูธใช่ไหมผมก็เลยเอาต่อกับ Turntable ของ Audio Technica ไอตัว Soundburger นะครับเล่นแผ่น <laughs> เล่นแผ่นเสียง แล้วก็เชื่อมต่อสัญญาณเป็นบลูทูธออกมาที่ตัว Detroit ไปฟังกันครับ
I went up to the mountain because you asked me to. Up over the clouds to where the sky was blue. I could see all around me, everywhere. I could see all around me, everywhere. Sometimes I feel like I've never been nothing but tired, and I'll be working till the day I expire. Sometimes I lay down, saying no more can I do. But then I go on again, 'cause you asked me to. Some days I look down, afraid I will fall. And though the sun shines, I see nothing at all. Still I hear your sweet voice, sweet voice, coming and go, coming And go. Tell me softly, you love me so. The peaceful valley just over the mountain. The peaceful valley, the few come to know. I may never get there, no, ever in this lifetime, but sooner or later, it's there I will go. Yes, sooner or later, it's there I will go.
ลืมเปิดไมค์ <laughs> เห็นไหมเมื่อกี้มี ท่านผู้ชมทักเข้ามาเนี่ยบอกว่าเนี่ยคุณคุณน็อตเฟลุตูบอกว่าความดังกับความเพราะมันคนละเรื่องกันอ่าเห็นไหมว่าละ ก็เมื่อกี้เป็นไงครับลองฟังไปแล้วนะต่อบลูทูธนะจาก Soundburger ไม่มีสายนะต่อบลูทูธมาเข้าที่ตัว Detroit นะครับ